เอานะครับท่านผู้ชมวันนี้ที่ผมมาในวันนี้นะครับผมไม่ได้มา cast เกมแต่อย่างใดนะครับ หรือ ไม่ได้มาเล่นเกม แต่อย่างใดนะครับก็ในวันนี้นะครับผม จะมาเล่าประสบการณ์นะครับที่ผมเจอกับเพื่อนนะครับในเมื่อวันที่7นะครับเดือนนี้นะครับ7สิงหานะครับ2564นะครับ เมื่อเวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับผมเจอเรื่องหลอนๆหรือบั๊กแปลกๆเกี่ยวกับเกม Rainbow Six ครับผม ผมว่าเป็นบั๊กที่น่าขนลุกมากๆนะครับหรือว่าเป็นบั๊กที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนกับเกมนี้ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มานะครับผมไม่เคยเจอบั๊กอะไรที่ มันค่อนข้างจะน่ากลัวและหลอนมากๆนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับโอเคครับไปชมกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อวันที่7เนี่ยสิงหานะครับ2564นะครับผมก็ได้มาเล่นเกมนะครับ Rainbow Six นะครับกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อนาย A นะครับ เพื่อนผมนาย A เนี่ยทำช่อง YouTube เหมือนผมเหมือนกันนะครับแต่ตอนนั้นทุกๆเย็นทุกๆตอนกลางคืนนะครับที่ เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่ม 2-3 ทุ่มนะครับผมจะได้มาเล่นกับเพื่อนที่ชื่อนาย A นี่นะครับทุกวันนะครับ วันไหนที่ผมเบื่อผมก็จะมาเล่นกับเขานะครับแต่มีอยู่วันหนึ่งนะครับก็คือวันที่7สิงหาคม2564ครับ ผมได้เล่นเกมกับนาย A ได้สักพักหนึ่งครับผมจำได้ว่าผมเล่นโหมด Quest Match 1ตาแล้วก็โหมดซอมบี้ที่กำลังเข้ามาใหม่ในตอนนี้นะครับ เพื่อเก็บ ผมฟาร์มกับเพื่อนนะครับเพื่อเก็บเอา Alpha Pack นะครับที่เป็นนิวเคลียร์เพื่อเอาปลดล็อก skin ฮีโร่แต่งตัวเป็นเอเลี่ยนนะครับเพราะว่า มันชุดผมว่าในอนาคตเนี่ยต้อง rare แน่ๆนะครับผมก็เลยกะว่าเนี่ยจะฟาร์มกับนายเอนะครับ แต่การฟาร์มครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นการฟาร์มที่ธรรมดาหรือทุกๆวันนะครับเหมือนทุกๆวันแต่มันไม่ครับผมนะ ผมไปเจอบั๊กแปลกๆที่น่าสนใจนะครับค่อนข้างน่าสนใจแล้วผมอยาก บอกกับ คนสร้างเกมนี้ว่าให้แก้ให้หน่อยนะครับเพราะว่าเป็นบั๊กที่ผมว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมหลอนไปเองหรือเปล่าแต่ผมว่ามันน่าค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ก็คือว่าตอนนั้นน่ะผมเล่นกับเพื่อนไปเนี่ย ก็ เล่นไปประมาณ ตอนนั้นประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็เล่นไปนะครับตอนแรกผมก็เล่น Quest Match ธรรมดาครับผมนะ เล่นไปเรื่อยๆจบตานี้ก็ผมก็ไปเล่นซอมบี้ต่อนะครับ แล้วผมก็เพื่อนนายเอผมเนี่ยก็ชวนผมไปฟาร์มนะครับ ฟาร์มโดยเป็นแบบว่าแข่งกับบอทนะครับ สู้กับบอทนะครับ ก็คือว่าบอทเนี่ยเวลาเราชนะครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณเงินประมาณ 70-80 บาทนะครับ บาง ก็ 90 กว่าบาทนะครับ ถ้าดีสุดนะ ผมไปดูช่อง YouTube พี่คนหนึ่งมานะครับ ผมไปดูวิธีการฟาร์ม ผมก็ชอบวิธีการฟาร์มพี่เขามากนะครับ เขาให้ความรู้ผมในการฟาร์มไวขึ้น ได้ดีขึ้นนะครับ ฟาร์มได้ดีขึ้นนะครับ ก็ฝากขอบคุณช่องนี้ด้วยนะครับ แต่ผมจะไม่บอกชื่อช่องนะครับ แต่บอกขอบคุณพอนะครับ ก็ เรามาเข้าสู่ ในเรื่องเราเลยดีกว่านะครับ ก็ผมก็ฟาร์มไปนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ แล้วมันมาแปลกตาตรงที่ผม เล่นแมตช์นั้นจบครับ ก็คือว่า ภาพที่ผมเห็นคือ เพื่อนของผมเนี่ย จริงๆอ่ะผมลืมบอก ตอนแรกอ่ะผมเล่นน็อกกับแก๊สนะครับ เพื่อนผมเนี่ย ที่ชื่อนายเอเนี่ยเล่นเป็นน็อกผมเล่นเป็นแก๊สครับ แต่คราวเนี้ย เพื่อนของผมเนี่ยน็อกเนี่ยได้ที่หนึ่งครับ ก็คือว่าเพื่อนผม kill เยอะสุดใช่ไหมแล้วก็สกอร์มันก็นำกว่าใช่ไหม ภาพที่ผมเห็นคือตัวละครคอขาดครับผม แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปไหนไม่รู้นะครับ แล้วทีนี้ มันก็ตัดมาตอนที่ตัวละครยืนทั้งสองตัว แต่มีหัวกลับมานะครับ แล้วก็ผมตอนแรกเนี่ย ผมก็คิดอยู่เฮ้ยแม่งตกใจเหมือนกันนะครับ ว่าบั๊กอะไรวะ น่ากลัวนะครับ ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ ผมก็บอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยแอคบั๊กอะไรวะ แต่มันก็ ปนตลกด้วยนะ ตอนนั้นผมก็ไม่คิดอะไรครับ แต่ผมมาหลอนตรงตาที่สองครับผม ตาที่สองเนี่ย ก็คือว่ามันเหมือนจะไม่มีอะไรครับ เพื่อนของผมเนี่ย มันมีอยู่ฉากหนึ่งว่าที่ผมต้องบุกเข้าไปในบ้านนะครับ แต่เพื่อนผมเนี่ย มายืนข้างๆผมแล้วผมตกใจเผลอยิงเพื่อนตายนะครับ ก็ เพื่อนผมก็ตายนะครับ เพื่อนผมก็บอกว่ากายเล่นต่อเลยนะครับ ผมก็คือผมนี่นะครับ เล่นต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วผมฆ่าไปเรื่อยๆฆ่าไปเรื่อยๆจนเหลือ5ตัวสุดท้ายครับ ก็คือว่า5ตัวสุดท้ายเนี่ย ผมไม่รู้นะครับว่าไปไหนนะ เพราะว่า5ตัวเนี้ย มันควรจะอยู่ห้องใดสักห้องหนึ่งนะครับ แต่ผมกลับไม่เจออะไรเลย แม้แต่แววเสียงก็ผมก็ไม่ได้ยินนะครับ เสียงเพลงเกมตอนนั้นหลอนมากนะครับ ออกเป็นโทนแบบเศร้าๆนะครับ ผมก็เลยคิดแบบขนลุกนะครับ บอกกับเพื่อนเฮ้ยแอคมันหายไปไหนวะ ผมจำได้เลยนะครับ ก็ ผมก็บอกไปว่า เพื่อนแม่งตัวอีก5ตัวไปไหนวะผมจำได้นะว่าผมเดินมาทั่วบ้านแล้วนะครับ ผมไม่เจอครับผมไม่เจอไม่ได้เสียงผมก็เริ่มเอะใจแล้วเอ้ยมันบั๊กอะไรวะ แต่ผมมาสะดุด หูเมื่อตอนที่ผมลงบันได ผมเหมือนได้ยินเสียง คนกระซิบกระซาบกันอยู่ข้างบน ผมก็ลองคิดดูอาจจะเป็น พวก A5 ตัวที่เหลือแต่กลับไม่มีอะไรเลยครับผม นี่คือเป็นบั๊กที่ผมว่าผมขนลุกนะผมกลัวนะครับ ผมใช้เวลาในการหาพวกบอทพวกนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมก็ไม่เจอนะครับ จึงผมบอกว่ามันไม่ใช่แหละผมก็เลยจะ ออกนะครับ ผมจะออกเกมนี้นะเพื่อไปเล่นใหม่แต่เวลาตอนนั้นเป็นเวลา 4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มนะครับผมก็เลยเป็นเวลาที่ผมจะต้องไปนอนใช่ไหม แล้วทีเนี้ย พอผมออกจากแมตช์ปุ๊บ ผมมันก็ต้องแพ้ใช่ไหมครับก็แพ้จริงๆครับ แต่ภาพที่ผมเห็นคือ เป็นเสียงนะครับเหมือนคนกระซิบกันนะครับแล้วก็เป็นบวกกับบั๊กที่ แก๊สคอขาดนะครับคอขาดอีกนะครับอันนี้แก๊สคอขาดแล้วก็เดินไปไหนไม่รู้นะครับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบกันนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กอะไรเหมือนกันนะครับขนลุกเลยครับตอนนี้ ผมก็เลย ถามเพื่อนว่าเฮ้ยมันบั๊กอะไรวะ แล้วผมก็มาสะดุดอีก อย่างหนึ่งครับอีกสถานที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านนะครับเป็นบ้านที่แบบว่ากำลังก่อสร้างใหม่ๆครับ ค่อนข้างน่ากลัวมากๆครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านติดกับ ที่ผม เล่นฆ่ากับบอทนะครับผมเป็นจุดเกิดเอาง่ายๆนะครับผมไปเกิดตรงนั้นแล้วผมก็สังเกตดูดีบ้านหลังนี้ค่อนข้างหลอนนะครับผมนะมืดตื้อเลยครับมองไปผมเห็นแล้วขนลุกมากๆนะครับ นั่นแหละครับเป็นบั๊กที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะครับตั้งแต่ผมซื้อเกมนี้มาเล่นผมไม่เคยเจอบั๊กนี้มาก่อนครับเพิ่งมาเจอเมื่อวันที่7นะครับสิงหานะครับ กับเพื่อนผมที่ชื่อนายเอนะฮะ กับก็มีประมาณนี้นะบั๊กที่ผมเจอแล้วมันค่อนข้างจะน่ากลัวครับผมนะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เรื่องหลอนๆใน Rainbow Six นะครับอาจจะไม่หลอนสำหรับคนอื่นแต่มันหลอนสำหรับผมนะครับผมคิดอยู่ทั้งคืนแล้วครับว่า สิ่งที่ผมเจออยู่ตอนนั้นมันคืออะไรกันแน่ครับ แต่ผม มาเอะใจตรงที่ ผม เล่นไปเรื่อยๆผมไม่เจออีกเลยครับผมเจอบอทปกติเลยครับเจอปกตินะครับตื่นเช้ามาผมก็ลองมาเล่นกับเพื่อนอีกรอบนึงครับ ก็ไม่มีอะไรแปลกเลยครับปกติทุกอย่างผมเจอบอทผมฆ่าบอทหมดเลยครับ แต่บั๊กนั้นก็ยังอยู่ครับผมนะแต่ผมขนลุกตอนที่ผมหา5ตัวไม่เจอนะครับ ผมแบบ ยอมรับเลยว่าผมเดินมาทั่วบ้านแล้วครับ เดินมาทั่วบ้านในเกมนะครับไม่เจอครับเจอแต่เสียงคนกระซิบกันนะครับผมก็เลยหลอนๆตอนนั้นนะครับ ว่ามันหายไปไหนกันนะฮะ แต่บั๊กคอขาด ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับมันมาขนลุกตรงที่ ผมเจอเสียงเพลงหลอนๆแล้วก็ บวกประกอบด้วย บอทหายหมดนะครับ แล้วเสียงเกมค่อนข้างเงียบมากครับตอนนั้นนะครับผมก็เลยออกจากเกมครับก็ มีเท่านี้นะครับก็ เป็นไงกันบ้างครับกับเรื่องหลอนๆ Rainbow Six นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องบูซ่าเกมมิ่งด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้บูซ่าเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีทุกคนครับราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ